Marked a
โอ้
โอ้เจอป้าอยู่ตรงนี้
location.
ตรงนี้ก็มี
Marked a location.
อยู่ชั้นสองอ่ะ สองตัว
ล้มหนึ่ง
โอเคหนึ่ง ว่าแต่กูลงใหม่
โอ้โห
โว้สไนเอามาให้กูทำไม
มีคนมาเธอ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เขาเห็นตีนทางเขา
ตัวเดียวดิ ตาเมื่อกี้ไม่ได้ลูกซองเลยเนาะ โอ้ย หัวสู ซื้อเอาก็ได้ว่าปืนขี้ค้านหา วิธีคนมีตังค์
ตก
ป้าฟาร์มข้างในหมดยัง
คน
เออเขาได้ยินเหมือนกัน แถวๆเนี้ย ป้าเห็นมันไหมอ่ะ
อืม
อยู่ตรงไหน
มันยิงเขาแล้วเธอ
เพื่อนมาอีกนี่ เฮ้ย ข้างหลังเขา อยู่ข้างนอก ไหนวะ
Marked a location.
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตรงนั้นปะ โอ้ป๊าป๊าเป็นฮีโร่ ป๊าเป็นฮีโร่ ฮีโร่ของเมีย
มึงมาดูมันยิงกูซะก่อน
<laughs>
Molotov Molotov
My hero
บายฮีโร่
you are my hero. ไปไหนต่อกันดีเรา
เก็บหมดแล้วเหรอไฟฟ้านะ
อืม ไปทุกคน
บักควายทอกเอ้ย
ตัวที่มันยิงเขาปะยิงเหรอ
ไม่รู้มันยิงเธอหรือเปล่าแต่มันวิ่งลงมาหาเขาเขาก็เลยยิง เขากำลังวิ่ง
เมื่อเขาโดนตัวไหนไม่รู้ยิงอะแต่ตัวที่เขายิงมันไม่ได้ยิงเขา มันตายก่อน
เขากำลังวิ่งออกไปหาเธอ
ไม่มียาตอนนี้
อุ้ยไอ้ดอกยังไกล
ไกลเกินนะมันอยู่แถวๆนอกวงด้วย เดี๋ยวขอบคุณ แต่ง M4 ป้ามี M4 อีกกระบอกเอาไหม
I got supplies.
มันจะได้หาของแต่ง
หาบ่ยากเลยล่ะ หาเงินแต่งเมียหายากกว่านั้นอีก ป้าสโคป3
ปักไว้เดี๋ยวไปเอา
เก็บมาให้เนี่ย
เอาโฮโลนี่เอาไป
ฮะ
โฮโล เอาไหม
ไหนอะ อ๋อ ได้แล้ว ใส่อยู่ ขาดผ่านท้ายตอนเนี้ย หมู่บ้านข้างหน้าไหมที่ฟาร์มเยอะดี
I need a stock.
อ่ะ ไอ้นี่จะใส่สโคปใส่อีกค่ะ
ฝีมือกับกูอยู่ไกลกันมาก
เอาก็เมียบอกว่ามาฟาร์มตรงนี้ก็พูดอยู่เมื่อกี้ หมู่บ้านนี้มัน หมู่บ้านใหญ่น่าจะฟาร์มได้เยอะอยู่ หาเงินซื้อเกาะก่อน คนเหรอ
บีช่วยด้วยมีสองตัวบีช่วยด้วย
กำลังไป เรายิงขู่แล้ว เราเจอมันแล้ว
มีอีกตัวหนึ่งเธอตัวข้างบนนี่แหละ
มันวิ่งหลบหลังหินหรือเปล่า ใช่ไหม
อืม
Marked a
เขาเห็น
เจอ
location.
มันใส่ชุดลำลำดอก
เจอเจอ ตัวเดียวกันไหม
อืม
เขาคิดว่ามันต้องอยู่บ้านนี้แน่เลยเพราะว่าป้าบอกว่าอยู่แถวนี้ใช่ไหม กูก็มาเก็บแม่นดิ คนเหลือน้อยเริ่มหายใจบ่ทั่วท้องบัดนี้ รีแรงนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ พวกเก่งๆแม่งมาอยู่แรงต้นๆกันหมดแล้วไง แรงแรกๆ
ยังมาจากทางนี้
เจอไหมอ่ะ
อืมฟังอยู่ มันมีเครื่องมือการแพทย์ด้วยเหรอบักนี่นะ
บักเมื่อกี้เหรอ
ไม่บักเมื่อกี้ได้เขาเก็บนะ
อ๋อ
แต่เขาจะ
Marked a
เจอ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 
ไปซื้อ
location.
ว้ายเขาก็เลยจะบอกว่าเขาจะไปซื้อกระสุนลูกซองลูกซองเขาจะหมด
Awesome.
นี่ได้เกาะ3แล้ว
วงจะบีบเธอปะเข้ามา
ปะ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  บ่ได้อยู่ไกลเท่าไหร่
เขาจะไปร้านค้า
โยทางพี่
ปล่อยไปก่อนเขาไปซื้อลูกซองไปซื้อกระสุนกัน
โอเค เดี๋ยวเขารออยู่แถวนี้แหละ ไปด้วยกัน เดี๋ยวมันจะช่วยกันไม่ทัน มันกินไปขนาดนั้นมันยังไม่อิ่มเหรอกูถามจริง
มาเลย
มาค่ะที่รักไป
Marked a
โอ้
โอ้เจอเจอเจอปะอยู่ตรงนี้
location.
ตรงนี้ก็มี
Marked a location.
อยู่ชั้นสองอ่ะ สองตัว
ล้มหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
ตาย
ตายคู่ปะ โอ้ ปะไม่ได้ แป๊บนึง <laughs> เลือดกู ฉีดยาแป๊บ โอเค
กำลังยิงกัน
อีกบล็อกหนึ่งอยู่ไหนวะหยุด
น่าจะอยู่แถวแถวบ้านนู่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 น
ไหนอะ เอาเลยป้าเอาเลย
ลงมาแล้วเธอ
ว่ามันปาระเบิดมาตอนไหนวะ
เหรอ
เออ ตรงที่เราอยู่เมื่อกี้มันเพิ่งระเบิด
We are number one.
เอาแล้วว่าวิ่งไปไหน โอ้กว่าจะได้เต้นท่านี้สักที ฉันเหนื่อยมากนะ
เต้นท่าไหน
เต้นท่านี่แหละไอ้ย่ำตีนนี่แหละ